ครับ มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อสักครู่เราได้สร้างแผ่นเรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนเดิม Ctrl Shift C นะครับ แล้วก็คลิก Base Point ที่ต้องการนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรื่อง Base Point เนี่ยผมจะสอนละเอียดอีกทีนะครับ บางคนใช้ Base Point ไม่เป็นเนี่ยทำให้เสียเวลาในการทำงานนะครับ แล้วทำให้ ช้านะครับ มีผลนะครับ คนที่ใช้ Base Point คนที่หัดเขียนแบบใหม่ๆนะเขาจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่อง Base Point นะครับ เพราะว่าผมก็สอนนักศึกษาฝึกงานอยู่นะครับ ช่วงนี้ ก็จะงงเรื่องเกี่ยวกับ Base Point มากเลยครับ สอนเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเข้าใจ แต่คนไหนที่เข้าใจก็ไปเร็วนะ คนมากเด็กๆเขาจะไม่ค่อยรู้จักที่มากันนะครับ เราก็เข้าใจก็เหมือนเราที่เรา ก่อนที่เราจะมาทำงานแบบนี้ก็ ปัญหาเดียวกันนะครับ เมื่อเรารู้แนวทางเราก็จะบอกเขานะครับให้เขาเข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วผมก็เสร็จแล้วเกี่ยวกับหน้าต่างของสองชุดนี้นะครับ แล้วก็มาไล่เก็บหน้าต่างของ ห้องนอนนะครับ ผมมีเสาล่ะ อ๋อเขาก็มีนะ แล้วก็หน้าต่างมาชิด เพราะว่าเขาจะหลบ หลบเตียง อันนี้เราก็เอามาชิดเสาเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมห่างสิบเซนนะครับ เพื่อ จะได้ ฉาบปูนนะครับ ผมจะย้ำเรื่อยๆนะครับ ว่า หลายท่านเนี่ยทำงานอย่างผู้รับเหมาเนี่ยครับ ชาวบ้านก็ว่าได้เนาะ เห็นเสาก็มีวงกบตีติดเสาไปเลยครับ ผลปรากฏว่า พอเราเราฉาบเข้าไปเนี่ย ปูนฉาบเสือกไปอมเสาซะ เซนสองเซนนะครับ ทำให้ผลงานออกมาทุเรศนะครับ ให้ต้องระวังนะครับ จ้างผู้รับเหมาชาวบ้านก็จะได้อย่างบ้านๆนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงเนาะ เราก็พูดถึงเรื่องจริง เจอผู้รับเหมา ลันๆงี่เง่าหน่อยก็สวยไปนะครับ เราดูงี่เง่าไปด้วย <laughs> หลายรูปแบบ นะครับ ก็จับไป ตรงไหนอีก จัดไป มันน่าจะ เปิดทางนี้ อ่า ใช่ วางประตูหน้าต่างให้ครบเลยนะครับ วางให้ครบไปเลย ผมกด N นะครับ อันนี้เป็น hotkey ที่ผมสร้างมาเองนะครับ N หมายถึงว่าการ set select ให้กับ layer นะครับ สมมติว่าเราอยู่ layer เนี้ยเราอยากจะได้ layer นี้เราคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็น make object layer select ก็คลิกปุ๊บมันก็จะกลายเป็น hatch wall ใช่ไหมแต่ผมต้องการตรงนี้เป็น A wall ผมก็คลิกนะครับ ก็จะได้ wall layer wall มาใช้งานนะครับ ผมจะสอนคีย์ลัดไปด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็น step step นะครับ ในการเขียนแบบบ้าน แต่ตรงนี้ก็คือในหัวข้อของการ Copy แบบบ้านครับ ก็ Copy ให้เหมือนนะครับ ก็เก่งแล้ว เขียนแบบใหม่ๆก็ Copy ให้เหมือนนะครับ เมื่อเรา Copy เหมือนแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นๆก็ตามมาเองครับ ทั้งเรื่องด้านคำสั่งเรื่องความเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้ผมไม่ได้สอนแล้วบอกว่าท่านต้อง Copy อย่างเดียวนะ ไม่ใช่ ผมว่าเป็นสอนเทคนิคมากกว่า เรื่องการออกแบบนี่ก็เป็นเรื่องของแต่ละคน แต่ถามว่าการออกแบบมันก็เหมือนกับการ Copy เข้ามาดัดแปลงดัดอะไรเงี้ย ผมก็เห็นทำกันก็ซ้ำๆซ้ำๆกันนะครับ อาจารย์สอนยังซ้ำกันเลยไม่ Copy ได้ไงเนาะ อาจารย์ก็ยัง Copy มาสอนนะ เวลาผมสอนนักศึกษาฝึกงานก็เนี่ยพูดอยู่ซ้ำๆซ้ำๆมากี่คนก็พูดซ้ำไม่ซ้ำได้ไงก็มาแนวเดียวกันนะ อันนี้ก็เขาจะมีบาน fix อยู่ตรงนี้อยู่ชุดหนึ่งนะครับ เราก็จัดให้เข้าไป โอเค ก็จะมีบาน fix หลักก็เดิมๆครับ เว้นไว้สักสิบเซน เผื่อว่าจะทำขยายทำอะไรอะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะติดเสาข้างนี้ได้เลยนะ เพื่อที่ใส่อลูมิเนียมอะไรพวกนี้ หรือว่าถ้าเป็นไม้เราก็เผื่อได้จุดเซนจุดหนึ่งแล้วก็ใส่วงกบไปทิมอันนี้เป็นเส้นหัวมุมกบไม้นะ หรือว่าอลูมิเนียมก็ได้ แล้วก็มีกระจก ส่วนอันนี้จะเป็นเส้นคอนกรีต ก็คือขอบคอนกรีต เพราะว่าผนังมันหนาใช่ไหม เราก็ไล่มานะครับ แมทไปใช้ สีขาว เส้นปะ กระจกนะครับ ก็เหมือนเดิม Ctrl Shift C นะครับ ผมจะเน้นทำเป็นบล็อกครับ เพราะว่า มันสะดวกดีเวลาจิ้มจิ้มทีเดียวติดแล้วถ้าเกิดเป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นบางคน ติดแคดรุ่นเก่ามาแล้วก็ว่า ทำเป็นบล็อกมันหนักเครื่องอะไรเงี้ยความจริงมันก็หนักจริงเลยแต่ว่าถามว่าเครื่องปัจจุบันนี่ไม่ต้องไปกลัวมันหรอกครับ รถเราแรงขึ้นทุกวันทุกวันครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน เราทำให้มันใช้ประโยชน์สูงสุดกับ โปรแกรมที่เขาเขียนมานะครับ เพราะว่ารุ่นใหม่มันก็ต้องเจ๋งกว่าเดิมอยู่แล้ว เพราะโปรแกรมเขาพัฒนามาให้มันสะดวกสบายแล้วก็ง่าย แล้วก็ อีกอย่างก็จะเป็นพวกของ ในเรื่องการแก้บั๊กของโปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นก็เปิดยอมรับมันนิดนึงก็ไม่เห็นจะแปลก จุดหก ประมาณหกสิบเซนครับ โอเค โอเคหรือยัง ประตูหน้าต่างทั้งหมด อ่า มีลงมาอีกบานหนึ่ง เราก็ copy มาครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ จัดให้มัน จัดไป อืม คลิกไปคลิกมาเครื่องมันจะกระตุกนะครับ เพราะว่า เราอัดวิดีโอไง มันก็เลยมีการกระตุกยักยักบางทีเห็นมุมคลิกไม่ค่อยตรง เพราะว่าเครื่องมัน เครื่องมันช้าไง อ่า นี่ทำเองยังงงเลยอ๋อ โอเค ใส่ไป ใส่คิดว่าครบหรือยัง เราก็ไล่ดูนะครับ หน้าต่าง อันนี้ก็มันช่องหน้าต่างตกแต่งเขาว่า เราไม่ใส่แล้วกัน ห้องน้ำมีสองห้อง อ๋อ ประตูห้องน้ำตรงนี้นี่เองนะครับ น่าจะช่องอาบตรงนี้ก็น่าจะประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับ เราก็ใส่ ลองหนึ่งดู โอเค คิดว่าโอเคเนาะ ก็ copy หน้าต่างตัวนี้มา ประตูมาใช้นะครับ ครับ เครื่องมันกระตุก ทำงานหลายอย่างเนาะ จุดหนึ่ง ผมจะกระเถิบหลบหน่อย ขยับหลบหน่อยนะครับ ผมไม่เคลียร์ข้างในแค่เก้าสิบพอนะ แล้วก็ใส่ แล้วก็ ขยับให้ถูก เชื่อม เอ็ม แอล ซะ อ๋อตรงนี้ไม่ต้องเชื่อมเนาะ ดูซิว่าอยู่ยังไงน่าจะเป็นประตูบานเลื่อน เอาสัก จุดเจ็ด กว้างเจ็ดสิบแล้วกันนะ คงจะไม่ได้คงจะไม่เลื่อนไปมากกว่านี้เท่าไหร่ อันนี้ผมยังไม่ใส่บานเลื่อนแล้วกัน ผมจะใส่เป็น ต่างระดับไปก่อนนะ อะไรที่ไม่ใช้ก็ลบไป ครบหรือยังครับ หน้าต่าง กับวงกบเนี่ยประตูหน้าต่างแล้วก็ แนวของพื้นนะครับ ผนังอะไรพวกนี้เราก็ เอ๊ยยังไง ก็ได้ห้องน้ำอ๋อรู้สึกจะช่องเล็กๆไปนะหกสิบเซนก็เพิ่มไปเป็นเจ็ดสิบเซนโอเค ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่าไม่มีเส้นแบ่งพื้นนะ เพราะว่าเป็นพื้นโล่งเดินเข้าไปหากันได้นะครับ เชื่อมผนังซะ โอเค ผมมาเชื่อมกันหมดเลย ผมไม่ได้ใส่ วงกบไอ้เป็นพวกทับหลังทับข้างอะไรพวกนี้เพราะว่า ผมจะใส่กับรูปตัดเอา แล้วก็ แบบขยายห้องน้ำนะครับ เพราะว่า ช่างต้องรู้อยู่แล้ว แต่มันจะมาอ้างอย่างเงี้ยเพราะผมว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ช่าง จะอ้างอะไรกันนักกันหนานะครับ ทำงานมาเป็นผู้รับเหมานะครับ อ้างมานะผมว่างี่เง่าแล้วนะ เอาผมกดเซฟไปนะครับ เห็นไหมครับว่าแปลนก็เริ่มเหมือนแปลนบ้านแล้วนะครับ เริ่มเหมือนขึ้นมาทุกทีละเหมือนเดะเลยก็ว่าได้นะครับ นะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะ ตอนนี้ข้างหน้าเราจะพูดถึงการการใส่สัญลักษณ์ประตูหน้าต่าง แล้วก็การแฮช แล้วก็ การใส่สัญลักษณ์พื้นระดับนะครับ แล้วก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ อะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ แบ่งวิดีโอไว้เป็น part ๆนะครับ